สวัสดีค่ะ คุณตาไสวค่ะ
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตาสวัสดีค่ะ
เออ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาไสวเนาะค่ะ คลิปสุดท้ายเพิ่นกะเข้าค่ะหมุนเอาเนาะค่ะ คลิปสุดท้ายของเพิ่นแปดเก้าสามค่ะเพิ่นฝันเห็นขี้โกเนาะค่ะ อยู่ในกระเป๋างวดนี้เพิ่นสิให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดค่ะ ติดตามเบิ่งเอาน้ำกันฟังน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณตาไสวค่ะ ฝันมาจังไรคุณตาค่ะ
ตาฝันจังไดเนาะค่ะ
โอ้ก็ยังว่าพันเห็นควายมันส้นกัน ตัวหนึ่งมันผูกไว้ ตัวหนึ่งมันหลอดกลางเฮือนเขาไปส้นโอ้ยบ่เป็นตัวน้อยๆเด้อควายนั่นตายกันอยู่บุก
ค่ะ อื
บุกบ่ำอยู่
มค่ะ
ใจจนว่าโอ้ยด้นอีหลีควายมีแต่ควายใหญ่มันมีควายน้อยเด้ควายนั่น
กล้วยเถิกใหญ่บ่ตา
เออควายเถิกใหญ่
พ่อแม่ข่วยแม่นบ่ค่ะ
เออเพราะมัน
ค่ะ
น้องสร้างพุ่นแล้ว โอ้ยมันก็ตายถิ่มแล้วตัวว่าตัวตัวมันผูกนั่นเขาว่า
ตัวหนึงผูกไว้
เออ ตัวหนึ่งผูกไว้
ตัวหนึ่งบ่ได้ผูก
ตัวหนึ่งบ่ได้ผูก มันก็ลอดกลางเฮือนสูงสิลอดก็ไปส้นเลยโลดโปะป่าโปะป่าอยู่เออว่าอิหยังเอ้ยมาเฮ็ดคักบ่เห็นเจ้าของเพิ่นไหน
ค่ะ แล่นใส่กันอย่างใหญ่
เจ้าของก็บ่มี
บ่
ลุงอยู่จังไดอันอันฝันเห็น
เฮาก็ยืนอยู่หั่นแหล้วเฮาก็ซ้อมเบิ่งอยู่เฮาบ่หันเข้าไปใกล้มัน
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นนั่นบ่ฮู้เลย
อืม บ่ฮู้บ่เห็นเจ้าของควายตัวนั้นเอ้ยส้นดีขนาดเลยงัดทวนทวนทวนอยู่
อยู่ทุ่งนาบ่ตา
ก็บ่ทุ่งนามันเฮือนก็มันเฮือนติดทุ่งนานะเฮือนหลังหลังหนึ่งอยู่ทางหน้าควายตัวนั้นหลอดกลางเข้าไปเลย
ข่วยคือบ่ได้ผูกแม่นบ่
เออหลอดเข้าไปไปส้นลูบใส่ควายตัวนั้นใส่กันอยู่หั่นโอ้ยจะเป็นไงกลุ่มถีบเลยมันบุกป่าบุกป่าบุกป่าอยู่
ค่ะ ค่ะ แต่ว่ามีตัวตายบ่
อืม
มันชนกันมีตัวตายบ่
บ่ทันมีตัวตายเลย
ยืนเบิ่งอยู่แม่นบ่
อืม ยืนเบิ่งเฮาก็ยืนเบิ่งควายก็ยังใส่กันอยู่
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เลี้ยวหาคนสิมาเอาออกก็บ่บ่มีคน
บ้านนี้
เฮาก็เลยถอยหลังถอยหลังออกมา
อืม
ย่านแม่นบ่
เฮาเฮาก็ย้านควายคือกัน
อืมคุณตา
ค่ะ
ย้าน
ก็ย้าน
เออควายใหญ่อุ้ยดำปื้อๆเลยควายมันน้อยเออมันสร้างมาโลดแล้วมัน
ค่ะ
ค่ะ
กระโปกมันใส่กันปูปะ
คุณ
ขี้
อืม
ตานี่
ดินในกลุ่มเลย
ไปคนเดียวบ่คุณตา
ค่ะ
เออ ไปคนเดียวจังว่าไปปอ
อืมไปคนเดียว ค่ะ
โอ้ยอิหยังจะคักแต่ควายตัวนี้วะ
สุดคักสุดเหน่เนาะ
เออ
ชนกันแบบดุเดือดเลย
ส้นกันขนาดยังว่า
อืมค่ะ
แต่พอดีเฮาก็ ถอยหลังออกมาบาดนี้มันตำคกมันตำคกเขาก็เลยเมื่อเอ้า
มีโคกพร้อม
มีครบ
เออคกตำเขาทั้งหลังนั่นนะ
โคกโคกแบบโบราณบ่
อืม
อื
โคกมือเฮาหรือว่า
ม
คกมือเฮานี่ล่ะ
เหยียบ ค่ะ
โอ้
ค่ะ
โคกมือเนาะ
ค่ะ
เออมันมาผ่านหน้าแข้งโอ้ยยังเกือบผู้หลงตัวนี้ว่า
ค่ะ
ว่าก็มันสิซ่อมบ่กล้วยที่มันแล่นมาผีบ่ว่ามันคือใส่กันคักแท้
ย่านมันแล่นมาหา
ค่ะ
เออคันคันตัวใดแพ้กับตัวนั้นน่ะแล่นมาคือว่าแล่นมาตัวนั้นก็สิไล่เฮาก็เลยออกถอยหลังมาบ่ได้ตำโคกบ่ได้หู
ค่ะ
ค่ะ
ในความฝันนี่บ่ทันได้
อืม
เออ
ฮู้โตแพ้โตชนะ
บ่
ฮู้เมื่อก่อน
ค่ะ
เออ
ก็บ่ทันได้ฮู้ว่าตัวใดตายตัวใดเป็น
บ่บ่บ่ทันตายจักโตเดะ
ค่ะ
โอ้ย นี่ล่ะจักสิว่าจั่งใด
ถอยหลังมาตำครกรู้เมื่อก่อน
เออ
ค่ะ
ผู้ดีของเมื่อก่อน
แต่ว่าก็แปลกเนาะคุณตาเนาะเป็นหยัง
อืม
คือไปมีครกอยู่หม้องหั้น
แปลก จักมันก็อยู่ข้างเรือนเขานั่นล่ะเรือนก็เรือนหลังบักใหญ่ใน
โอ้
ค่ะ
เรือนนั่น
ค่ะ
แต่ว่าก็จักเป็นเรือนไผ
จักเรือนไผเรือนบ่มีคนดอก
สิเป็นสิเป็นคือจั่งเรือนโบราณบ่
เออ มันน่ะสูงจังซี่แหล้วนี่กล้วยน่ะต้นนั้นลอดกลางเรือนเข้าไปเลย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
กล้วยตัวหนึงก็ผูกไว้อยู่ในหันนั่น
อื
ผูกไว้
เพราะว่ามีมีมีโคกโบราณมีอิหยัง
ม
อืม
ของโบราณนำเนาะ
เออ
โคกแต่พ่อแต่แม่ตำมือ สมัยบ่มีโรงสีเนาะ
มันก็ใส่กันอยู่หั่นเอ้ยสิดินไงกลุ่มเลย
ค่ะ ควายตัวหนึ่งนี่ผูกไว้ อีกตัวหนึ่งบ่ได้ผูก
เออ อืม
จักมาแต่ไสก็บ่รู้ล่ะ
เพราะว่ามันเป็นสี่คันเฮาฝันเห็นกล้วยมันเป็นสี่เดะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสี
เออ
สีหยังล่ะบัดนี้
บัดนี้ กล้วยสองโต กล้วยส้นกล้วยสองโตนั่น
ค่ะ
สองก็ต้องเอาดอกตัดออกเลยสองนั่น
ค่ะ
เพราะว่ากล้วยมันก็เป็นสี่
เป็นสี่เนาะคุณตา
หัวมันก็จะเป็นห้านะหัวมัน
โอ้เพิ่นเอาเพิ่นเอาหัว
มันส้นกันบ่
เออมันเอาหัวชนกัน
ส้นกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
บาดนี้ทั้งนั้นก็ควายก็เป็นสี่คือเก่าเฮาแปลแล้วเฮาว่า
ค่ะ
สี่ห้าสี่เฮาว่า
โอ้เพราะว่าหัวก็เป็นหาเนาะตาเนาะ
เท่านั้นแหละล่ะ เออคันว่ามันตายมันก็สิเป็นศูนย์แน่มันบ่แม่นศูนย์เด้
ค่ะ
สี่ห้าสี่คุณตาแปลได้เนาะค่ะ
เออ เออ มันออกว่างหันมันก็ออกห้าสี่สี่มันก็มาแบ่งครึ่งกัน มันบ่มีไผถือได้คันมันสิออกจังซั่นนั่น
ค่ะ
ค่ะ
เลขนั่นแต่ว่า
สามตัวก็คือสี่ห้าสี่
เออ มีเท่านั้นแหละแปลได้เท่านั้นตัวอื่นบ่มีศูนย์ก็บ่มี
คุณตาก็ว่าหัวหาเนาะ
อืม
ค่ะ
มันเอาหัวโซนกันไปปลูกป่า ปลูกป่าหรือ
จับจุดได้นี่คือเบิ่งหัวแม่นบ่
เออเบิ่งหัวแล้วล่ะ
หัวนี่สิดคักหลาย
เออ
ต่างคนต่างสิดบานนี้
เออ ต่างคนต่างสีตัวหนึ่งน่ะผูกไว้ เพราะว่าเพิ่นผูกไว้แล้วสี่นั่นสี่ยื่น ถ่ายสี่นั่นมีแล้วล่ะยั่ง
ค่ะ
สี่สี่นั่นอยู่แล้วแม่นบ่เพิ่นผูก
ไว้แล้ว อืม เออ ตัวนี้ย่างเข้าไปหาตัวนี้ใส่กันอยู่หั่น
เพราะว่าตัวนี้บ่ได้ผูกเนาะตาเนาะ
เออ ตัวนี้บ่ได้ผูก
ค่ะ
โอ้ยบ่แม่นชนกันก็คอยได้คิดดินง่ายกลุ่มยังว่า
ย่านหลายก็จนถอยออกมา
เออเฮาถอยออกมาแล้วย่านมัน ตัวนั้นแพ้มัน ไล่กันมามันเข้ามาปองนี่เฮา พอดีขามันตั้มกกมันเกือบล้ม
ค่ะ
พอดีหูเมื่อเลย
ค่ะ ก็เลยสะเดิดขึ้น
เออ
ค่ะ
นี่เท่านั้นแหละแต่ว่า
ตาคุณตานี่เคยฝันเห็นควายบ่ค่ะ
บ่
บ่เคยฝันเนาะคุณตาบ่เคยฝันเนาะค่ะเนาะ
เคยพันดอกเนี่ย
ฝันเห็นเป็นตัวแต่ว่าบ่เคยฝันเห็นชนกัน
อืม
ข่วยนี่แหม
บางหันเห็นบ่เฮาเขาเอากล้วยแม่ลูกให้อ้าวจูงเอาเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เออเขาก็จูงจูงขวมห้องมาลูกมันตัวน้อยๆหนึ่งเต้นดองๆมันนำแม่มัน
อื
ค่ะ
ม
พอดีเฮาหูเมื่อขึ้นปะจูงก็เจ็ดในความพันนี่แปลออกเลยเด้นี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
กล้วยแม่ลูกกล้วยมันก็เป็นสี่ว่ะลูกมันตัวหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งแล้วว่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้คนเราไปใส่เอาได้เงินนี่เกือบห้าหมื่น
อืม
เฮ็ดจะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ล่ะบางหันถึงเต็มเต็มที่ล่ะ
ค่ะ ค่ะเคยฝันเห็นก็เป็นอันนี้เนาะเป็นสี่
เออ อันนี้ก็มาปั้นนี่ที่จะมาพันเห็นกล้วย
ค่ะ
มันเป็น
ค่ะ
ค่ะ
กล้วยต้นน้อยๆนะกล้วยกล้วยใหญ่
อื มค่ะ
ก็มันเลขก็เลขใหญ่นะมันเป็นเลขน้อยเด้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าในเรื่องราวความฝันชุดนี้นี่คุณลุงนี่ให้มาสี่ห้าสี่เนาะค่ะเนาะ
เออสี่ห้าสี่
ก็หมุนตัดเลนเอาเนาะ
เออตัดเด่นแล้วล่ะ
ค่ะค่ะคัน
สี่ห้าสี่สี่สี่ห้าห้าไปจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกะว่ากันมันเอาหัวสองหัวมาใส่กันมันจะเป็นห้าห้าก็เป็นไหนเด้
ค่ะ ให้เพิ่น
ค่ะ
เออนี่ล่ะตัวหนึ่ง
ตัดเนาะค่ะตัดเลนไปเนาะค่ะเนาะ
เออตัดเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังไว้รัดไว้
ค่ะ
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 บนนี้จากนี้ดอกเลข
ค่ะ
แน่นอนมือขึ้นเพราะวันศีลสัมพอดีเอาเลย
ค่ะอื
อืมค่ะ
คันวันศีลเพิ่นมาผู้เทื่อเด้
ม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะค่ะเป็นเรื่องราวความฝันของคุณลุงไสวหรือว่าคุณตาไสวเนาะท่านผู้ชมเนาะคันมีความเคลื่อนไหวหรือว่าความฝันอิหยังเพิ่มเติมมาอีกก็
อืม เออจะค่อยมาอีกใกล้ๆมือมันพุ่น
สิมาติดตามอีกเนาะคุณลุงเนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ
เห็นบ่สุดนั่นมันงูจงอางมาแทนนั่น
ค่ะ
โตบ่มา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
งูจงอางปวดลูกพวกอยู่โอ้ยงูตายคือจะได้เฮาเอาไม้ไปแย่บาดนี่
ค่ะ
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 แย่มันก็ยกหัวขึ้นพูว้าจงอางจุงหัวก็เป็นเจ็ดว่าหัวมันก็เป็นห้าว่าเจ็ดห้าห้าเจ็ดได้เลขว่า
ค่ะ
เข้าเนาะ
ค่ะ
โตเฮาบ่เข้ามาสุดนั่น
ค่ะ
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 ค่ะอาค่ะท่านผู้ชม
อันตัวนั้นมันมันบ่แม่นตัวมือมันไก่มือมันสิออกพอดีเลย
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจั่งใดมีความเคลื่อนไหวแนวใดก็สิมาติดตามอีกคือเก่าเนาะ
อัน เออ นั่นละ แต่ว่ามันก็เคลื่อนได้เลยล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ลางเทื่อมันก็
ค่ะ
ค่ะ
เคลื่อนได้
ค่ะ
ค่ะ
ลางเทื่อมันก็บ่เคลื่อน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ
ค่ะ
อืม
แนวทางคุณลุงไสวหรือว่าคุณตาไสวเนาะท่านผู้ชมเนาะขอบคุณค่ะคุณลุงขอบคุณค่
เออ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอ
ะ
ะ
บัคุณ
บ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณตาไสวเนาะค่ะเนาะสี่ห้าสี่ค่ะประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ส องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะท่านผู้ชม เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ คุณตาไสวนี่ฝันเห็นควายชนกันค่ะ โตบักใหญ่เลยค่ะ โตใหญ่ส่ำช้างว่าซั่น กาให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของคุณตาไสวเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องจ่าป้อเนาะค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส แอดกาสิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะท่านผู้ชม ถูกเลขรวยๆกันทุกคนค่ะ โชคดีใส่ปีใหม่ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ